ตกตายเลย อันนี้ถืกหลายหลายเจ้า แต่น้ำก็แห้ง
ตัวนี้ยังเหรอ
แต่ว่าอั่นไปเอาบ่ได้มันน้ำเลิก
คุณน่ะว่าท่านนี่พวกควายดีๆเนาะ
ขาวอกโลกอยู่พุ่น ถืกหลายอยู่ตัวน้อยๆ เอาก้อยแซ่บพร้อม น้ำลึกคักไปเอาบ่ได้
เราไปเท่าสีเลย
น้ำลึกคักลึกแน่
เข้ากับว่า
สายป่ามันลงไปจั่งใดวะ
เขาลงมาเอาสี่เหรอ
มันนั่นตัวน้อยๆเนาะ
เออ ตัวหน่อยตัวใหญ่
น้ำไหลแห้งแห้ง อันนี้มันอีหยังถุงหยัง
หือ
ถุงขี้ดิน
เขาสิมาอัดไว้มันจังบ่ทัน
เราคือเอาขี้ดินใส่ได้เราผู้น้อย
คุณน่ะเต้นดงเด้งดงตัวปลาปลาหน่อยก็มี
ผู้น้อยๆมันคือใส่ได้
เออถ้าแบบนี้บ่ตัวมัน
มันจังบ่อันนั้น เอาถุงขี้ดินมาอัดไว้มันจังบ่อันนั้นเนาะ
เอาสิมาอัดไว้
บ่เห็นติหม้องใดน้ำท่วมเพิ่นให้เอาขี้ดินมาอัดไว้ ถูกหลายหลายแต่ว่าไปเอาบ่ได้ หม้องหันมันเป็น
ไอ้เทียด มาเบิ่งปลาจะตายมาแล้วนี่ มาเบิ่งหันเนี่ย
บ่แม่นเลายามไว้ล่ะติ ถ้าเราไปอั่น
มาเบิ่ง